รู้มากเรื่องเล่า เรื่องราวที่คุณต้องรู้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมาก แต่บางครั้งอาจจะไม่ค่อยนึกถึง นั่นก็คือเซลล์ในร่างกายของเรา เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของชีวิต แต่พวกมันกลับทำหน้าที่สำคัญมากๆ ในการทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดี สนับสนุนโดย Botnoivoice เว็บแอปพลิเคชันสำหรับสร้างเสียงสังเคราะห์จากข้อความด้วย เอ ไอ เปลี่ยนทุกข้อความให้เป็นคำพูดที่เหมือนจริงได้อย่างง่ายดาย เซลล์คืออะไร เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เปรียบเสมือนอิฐที่ใช้สร้างบ้าน ทุกสิ่งในร่างกายเราถูกสร้างขึ้นจากเซลล์เหล่านี้ เซลล์มีหลายชนิด เช่น เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ประสาท และเซลล์เม็ดเลือดแดงที่แต่ละชนิดก็มีหน้าที่เฉพาะเจาะจง โครงสร้างของเซลล์ เซลล์ทุกเซลล์มีส่วนประกอบหลักที่สำคัญ เช่น ไซโตพลาซึม ไซโตพลาซึม ที่เป็นสารคล้ายเจลที่ภายในมีออร์แกเนลหรืออวัยวะภายในเล็กๆ อีกทีหนึ่ง เช่น นิวเคลียส นิวเคลียส ที่เป็นศูนย์ควบคุมการทำงานของเซลล์ นิวเคลียสและ ดี เอ็น เอ นิวเคลียสเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการภายในเซลล์ ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ที่บอกเซลล์ว่าจะทำงานอย่างไร เช่น สร้างโปรตีนหรือแบ่งตัว ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรีย พลังงานของเซลล์ ทุกการเคลื่อนไหวและการใช้พลังงานของร่างกายมาจากไมโทคอนเดรีย ซึ่งเป็นออร์แกเนลที่สร้างพลังงานให้เซลล์ คล้ายกับโรงงานผลิตพลังงานที่ทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวและทำงานได้ เซลล์และการสื่อสาร เซลล์ต่างๆ ในร่างกายไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยว แต่พวกมันสามารถสื่อสารกันได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ ซึ่งช่วยให้ร่างกายทำงานประสานกันได้ เช่น เมื่อคุณออกกำลังกาย สมองจะส่งสัญญาณให้เซลล์กล้ามเนื้อทำงานมากขึ้น เพื่อให้เราวิ่งได้เร็ว เซลล์ในระบบต่างๆ ร่างกายของเรามีเซลล์ในระบบต่างๆ เช่น เซลล์เม็ดเลือดแดงที่ส่งออกซิเจนไปทั่วร่างกาย เซลล์กล้ามเนื้อที่ช่วยให้เราขยับตัว และเซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณข้อมูลไปยังสมอง การแบ่งเซลล์ เซลล์มีการแบ่งตัวอยู่เสมอเพื่อซ่อมแซมหรือแทนที่เซลล์ที่เสื่อมสภาพ การแบ่งเซลล์ยังทำให้ร่างกายเราเติบโตด้วย เซลล์กับภูมิคุ้มกัน เซลล์เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่เป็นทหารคอยปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม เมื่อเกิดการติดเชื้อ เม็ดเลือดขาวจะตอบสนองทันทีเพื่อกำจัดผู้บุกรุก อาหารและการทำงานของเซลล์ การที่เซลล์ทำงานได้ดีนั้นขึ้นอยู่กับสารอาหารที่เราได้รับ เซลล์ใช้วิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหารต่างๆ ในการทำงานและสร้างพลังงาน ดังนั้นการกินอาหารที่ดีจะส่งผลให้เซลล์ทำงานได้ดีเช่นกัน สุขภาพของเซลล์ สุขภาพของเราขึ้นอยู่กับเซลล์ ดังนั้นการดูแลร่างกาย เช่น การกินอาหารที่ดี การนอนหลับพักผ่อน และการออกกำลังกาย เป็นการช่วยให้เซลล์ของเราทำงานได้ดี และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เห็นไหมคะว่าเซลล์ของเรามีความสำคัญอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ การเคลื่อนไหว หรือการคิด ทุกอย่างเริ่มจากเซลล์ เราจึงควรดูแลร่างกายให้แข็งแรง เพื่อให้เซลล์ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆ จากเรา รู้มากเรื่องเล่า เรื่องราวที่คุณต้องรู้